สวัสดีครับ ผมเซลโก้จาก United Honda นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซต Memory Seat นะครับในรุ่นรถของ Honda ที่มีฟังก์ชันนี้กันนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ขอแนะนำวิธีการปรับเบาะก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นดันไปข้างหน้าจะเป็นเดินหน้านะครับ อันนี้ถอยหลังนะครับ ส่วนยกตรงนี้ขึ้นจะเป็นตัวรองน่องด้านหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นยกความสูงของเบาะขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงนะครับ ตัวนี้จะเป็นพนักพิงหลังนะครับ ดันไปข้างหลัง หรือดันมาข้างหน้าก็คือเป็นเอนหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวดันหลังครับ สามารถปรับได้นะครับ ว่าถ้าอยากให้มันดันหลังเราก็ปรับลงมานี่ครับ มันจะดุนหลังขึ้นมานิดนึงนะครับ สามารถปรับได้ขึ้นลงซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ต่อมานะครับ ปรับตำแหน่งเบาะที่ของเราที่ต้องการก่อนนะครับ เดินหน้าถอยหลังตามสรีระของแต่ละท่านนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วเนี่ย ให้ไปกดปุ่มเซตนะครับ ตรงนี้ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะครับ กดคำว่าเซตนะครับ หลังจากนั้นกดตัวเลขครับ จะเป็น 1 หรือ 2 ก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เช่น ผมเป็นเลข1นะครับ พอได้ยินเสียงติ๊ดๆแปลว่ามันล็อกตำแหน่งที่ 1 แล้วนะครับ หลังจากนั้นถ้าคนที่2เนี่ยปรับตำแหน่งที่ต้องการนะครับ เป็นอีกตำแหน่งหนึ่งอะไรก็ได้ของอีกบุคคลอีกท่านหนึ่งนะครับ แล้วกดเซตแล้วกดเลข2ครับ ทีนี้เราก็จะมี Memory Seat แยกกัน 2 ตำแหน่งแล้วเรียบร้อยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการแนะนำการใช้ Memory Seat ในวันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและกด Subscribe ให้ United Honda ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ